สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัด DLTV นะครับ ชุดที่ ยี่สิบเก้า กันแล้วนะครับ นะในบทที่ หก นะครับ รูปเรขาคณิต สอง มิตินะลูก วันนี้เราจะมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่ากันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูอาร์มนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะครับ คุณครูก็จะมีคลิป DLTV ให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับ วันนี้นะเราจะมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะมีสูตรสำหรับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะ วันนี้สูตรมันก็จะยาวนิดนึงนะครับนะนักเรียนก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะถึงจะแทนค่าแล้วก็ทำได้นะครับ ทีนี้ถ้าแทนค่าได้นะเราก็จะหาพื้นที่ได้เลยนะครับ อ่ะสูตรก็มีอยู่ว่านะสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมใดๆเนี่ยนะครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะลูก คูณความยาวของเส้นทแยงมุมนะครับ แล้วก็ไปคูณผลบวกของความยาวของเส้นที่ลากจาก จุดยอดเนี่ยมาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมนั้นนะครับ ก็คือความยาวของเส้นทแยงมุมก็คือเส้นสมมุติว่าเป็นเส้นสีชมพูนะสำหรับข้อหนึ่งนะครับ นะความยาวของเส้นทแยงมุมนะครับ ด้าน บี ดี ด้าน บี ดี ก็คือความยาวเท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด หน่วยนะนี่โจทย์ให้มาเห็นไหมโจทย์เขาจะให้มาหมดเลย แต่เราต้องสังเกตเอานะครับ คูณด้วยผลบวกของความยาวของเส้น ที่มาลากตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมสีชมพูนี้นะก็คือเส้นประนี้เองนะครับนี่ เนี่ยเส้นประ ทั้งสองเส้นเลย โจทย์ก็ให้มาเช่นกันนะครับ ด้าน ซี เอฟ นี่ด้าน ซี เอฟ ยาว สามจุดห้าสี่ เนี่ยให้มาหมดเลยนะครับ ด้าน เอ อี เอ อี คือด้านนี้นี่ เอ อี ความยาวก็คือ สองจุดแปดสาม นะเนี่ยเราก็ได้ตัวเลขทั้งหมดแล้วเราก็แทนค่าได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวครูอาร์มจะสอนแทนค่านะครับอ่ะดู เท่ากับนะครับเศษหนึ่งส่วนสองนะลูกคูณความยาวของเส้นทแยงมุมก็คือ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด อ่ะเขียนไปก่อน แล้วก็คูณด้วยผลบวกผลบวกก็คือนำมาบวกกันเนี่ย เอามาบวกกันนะครับก็คือ สามจุดห้าสี่ ไปบวกกับ สองจุ จุดแปดสาม นะหน่วยเป็นตารางหน่วยนะครับนะถ้าใคร คำนวณกลัวพลาดนะครับ ก็ไปกดในเครื่องคิดเลขนะ เวลากดก็คือนำ สามจุดห้าสี่ เนี่ยไปบวกกับ สองจุดแปดสาม ซะก่อนนะครับ ทีนี้พอบวกเสร็จแล้วก็ไปคูณกับ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด นะเสร็จแล้วกดหารสองนะครับนะจะได้คำตอบก็คือตอบเป็นค่าประมาณก็ได้นะครับนะสัญลักษณ์แสดงการประมาณค่านะเขียนเข้าไปเลยนะครับ ยี่สิบสองจุด ห้าหนึ่งแปด ตารางหน่วย อ่านะเสร็จเรียบร้อยในข้อที่หนึ่งนะครับ นะใครจะตอบเป็นเลขไทยก็เขียนตอบข้างล่างนะลูก ต่อไปข้อสองนะครับอ่าดูความยาวของเส้นทแยงมุมเท่าไหร่ ก็คือด้าน สีชมพูด้านนี้นะครับ บี ดี เหมือนเดิมเนี่ย บี ดี ความยาวด้านก็คือ หกจุดสามสอง อ่ะใส่เข้าไปนะครับ ต่อไปเส้นประทั้งสองเส้นนะที่ตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมดังกล่าวนะครับ ก็คือด้าน เอ อี นะความยาวคือ ยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง ด้าน ซี เอฟ นะครับ หนึ่งจุดห้าแปด แทนค่านะครับ ก็คือ เศษหนึ่งส่วนสองไปคูณกับ หกจุดสามสอง เสร็จแล้วไปคูณกับ สองจุดสองหนึ่ง เนี่ยบวกกับ หนึ่งจุดห้าแปด นะตารางเซนติเมตร นะครับ คำนวณออกมานะ จะได้คำตอบคือเป็นค่าประมาณนะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าแปด นะลูก สิบเอ็ดจุดเก้าแปด ตารางเซนติเมตรนะครับ นะเสร็จเรียบร้อยในข้อที่สองนะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ ก็คือ ความยาวของเส้นทแยงมุมให้เป็นเส้นสีชมพูเหมือนเดิมนะครับ ยาวห้า ใส่เลขห้าเข้าไปก่อน กันลืมนะครับ ด้าน เอ อี นี่คือด้านเส้นปะนะครับ ด้าน เอ อี คือสองเมตร ด้าน ซี เอฟ นี่เส้นปะก็คือสามเมตรนะครับ อ่ะ เราก็แทนค่าเลยก็คือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับห้าใช่ไหม แล้วก็คูณกับอะไรบวกกัน สองบวกกับสามนี่หน่วยเป็นตารางเมตร สองบวกสามได้ห้าใช่ไหมเนี่ย สองบวกสามเนี่ย นะครับ ได้ห้า ห้าไปคูณห้านะครับ ห้าคูณห้าเท่ากับ ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ ยี่สิบห้าเสร็จแล้วไปหารด้วยสอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สิบสองจุดห้า นั่นเอง หน่วยเป็นตารางเมตร เสร็จเรียบร้อยนะครับในข้อที่สาม ต่อไปข้อสี่นะครับอ่ะเส้น บี ดี นะยาวหกใช่ไหมครับ บี ดี คือเส้นสีชมพูอ่ะให้เป็นสีชมพูนะครับ ดูตามคุณครูจะได้ไม่งงนะยาวหกวานะลูกหกวาเสร็จแล้วด้านเส้นประทั้งสองด้านที่ตั้งฉากกับด้าน บี ดี เนี่ยนี่ เอ อี ใช่ไหมยาวสามวา ซี เอฟ ยาวสี่วาเราก็นำตัวเลขทั้งสามนี้มาแทนค่า นะครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของเส้นทแยงมุมก็คือหกใช่ไหมครับแล้วก็คูณ นะ ผลบวกของความยาวเส้นที่ลากมันตั้งฉากนะครับก็คือสามบวกสี่ หน่วยเป็นตารางวา ทีนี้สามบวกสี่มันได้เจ็ดใช่ไหมเนี่ยสามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดไปคูณกับหก ได้สี่สิบสองใช่ไหมครับทีนี้สี่สิบสองตรงเนี้ย เอาสองมาหาร นะครับก็จะตอบคำตอบก็คือ ยี่สิบเอ็ดตารางวา เรียบร้อยในข้อที่สี่นะครับอ่ะต่อไปข้อห้านะลูกนะเห็นโจทย์ยาวๆไม่เป็นไรนะครับเขียนสูตรเข้าไปก่อน เส้นทแยงมุมอ่ะให้เป็นเส้นสีชมพูเหมือนเดิมนะจะได้ไม่งงนะครับไม่สับสน เส้นทแยงมุมก็คือด้าน เอช เค ด้าน เอช เค มันยาวเท่าไหร่เราไปดูที่โจทย์ ด้าน เอช เค เนี่ยยาวหกหน่วยอ่ะทุกคนเขียนเลขหกเข้าไปในเส้นสีชมพูนะ ต่อไปความยาวของ อ่าเส้นที่ตั้งฉากก็คือด้านนี้เห็นไหมด้านเส้นปะนี้นะครับความยาวเท่าไหร่ด้าน จี อี นี่ด้าน จี อี ไปดูที่โจทย์สิ จี อี ยาวเท่าไหร่ครับ จี อี ยาวสามหน่วยอาศัยเลขสาม ต่อไปด้าน เอฟ ไอ อ่าไปดูที่โจทย์ เอฟ ไอ อยู่ตรงไหน นี่ เอฟ ไอ ยาวสี่หน่วยเห็นไหมไม่ยากเลยนะครับอ่ะแทนค่า เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ นะความยาวของเส้นทแยงมุมก็คือหกใช่ไหมครับหกหน่วย ทีนี้ต่อไปบูคูณด้วยผลบวกของ นะเส้นที่มาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมก็คือสามบวก สี่ ใช่ไหมครับนี่เหมือนข้อที่แล้วเลยนะเป็นตารางหน่วยนะครับ คำตอบเดียวกันเลยเพราะว่าเหมือนข้อ ที่สี่เลยนะลูกนะคำตอบก็คือยี่สิบเอ็ดตารางหน่วยนั่นเองนะครับ เห็นไหมง่ายมากเลยนะ ใครที่เขียนไม่ทันหรือจดไม่ทันนะครับ ให้กด stop นะนะเพราะว่าครูอามใส่สูตรมานะครับ ใครไม่ทันก็กด stop นะกดคลิปแล้วก็เขียนตามไปก่อนนะ แล้วก็ไม่ต้องรีบทำนะครับนะจะได้ไม่ผิดพลาดนะลูกอ่ะต่อไปข้อสุดท้ายข้อหกนะครับ เราดูรูปก่อนนะ เพราะว่าโจทย์ค่อนข้างงงนะครับ เราก็มาจ้องที่รูปเลย หาเส้นทแยงมุมนะครับครูอามหาก่อน เส้นทแยงมุมให้เป็นสีชมพูนี่ทุกคนขีดตามก็ได้นะ เห็นไหมเส้นทแยงมุมสีชมพูมาแล้วนะครับ มันก็คือด้าน เอ็น พี อ่ะด้าน เอ็น พี ที่โจทย์ไปดูซิกำหนดมาให้ไหม นี่ไง ด้าน เอ็น พี ยาว สิบ เซนติเมตรก็คือ สิบ ซม ต่อไปนะครับด้าน เอ็ม อี เนี่ยที่ตั้งฉากเนี่ยก็ด้าน เอฟ โอ ไปดูด้าน เอ็ม อี ก่อนนะครับ เอ็ม อี อยู่ตรงไหน เจอแล้วนี่ไง เอ็ม อี ยาว สอง เซนติเมตรก็คือ สอง ซม นะครับ ต่อไปด้าน เอฟ โอ หรือว่าด้าน โอ เอฟ ก็ได้นะ นี่เห็นไหม ยาว หก เซนติเมตร อ่ะเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ หลังจากเขียนสูตรเสร็จแล้วเราก็ใส่เลยนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ความยาวของเส้นทแยงมุมก็คือ สิบ เซนติเมตร แล้วก็คูณผลบวกของเส้นที่มาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมนั้นนะครับ ก็คือสองบวกหก หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ต่อไปหาคำตอบออกมาเลย สองบวกหกเป็น แปด ใช่ไหมครับ แปด ไปคูณกับ สิบ ได้ แปดสิบ เพราะฉะนั้น แปดสิบ หารด้วย สอง ก็เหลือ สี่สิบ นั่นเองนะครับ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในข้อที่หก วันนี้นะครับ ไม่ยากเลยถ้าดูรูปเป็นใช่ไหมครับ นะ สูตรของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ ความฝากสูตรเอาไว้ด้วยนะ สูตรค่อนข้างยาวนะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจเราก็จะแทนค่าแล้วทำหาคำตอบออกมาได้นะครับ โดยง่ายดายนะลูก ครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมกันบ้างนะครับ อ่ะ ครั้งต่อไปก็จะยากขึ้นมานิดนึงนะครับ นักเรียนก็ต้องตั้งใจทำสู้ๆนะลูก อ่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ความต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ